อนสภาพจิตจใจเป็นยังไงบใใ้บางก็ถามว่ามันดีขึ้นไหมมันมันยังไม่ได้ดีหรอกค่ะแต่ว่าตอนนี้มันมันมันต้องต้องเดินต่อแล้วอะต้องพยายามทําให้ตัวเองดีขึ้นแล้วก็โกต่อแล้วเพราะว่าอย่างที่หนูบอกไปว่าเหมือนตอนนี้คือเราด้วยความที่เราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราต้องดูแลแม่คือเราก็ต้องทํางานถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาตอนนี้คือมันก็มันก็ไม่ได้แล้วอะพี่เราเราต้องต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วเราต้องโกแล้วอะค่ะต้องดีขึ้น ก็ยอ,ยอย่างที่บอกว่ามันต้องตัดแล้วอ่ะค่ะพี่มันต้องพยายามแบบหนูใช่เพราะว่าหนูหนูขอตัดดีกว่าอะไรเงี้ยมันจะได้แบบต้องทาให้ตัว <c oughs> เองแข็งแรงให้เร็วที่สุดอะคะ่ะ <c oughs> ทำใจได้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมถามว่าทาใจเยอะขึ้นไหมหนูก็อย่างที่บอกไปอะคะ่ะคือมันไม่มีทางที่จะดีขึ้นเร็วหรอกแต่ว่าตอนนี้คือมันมันมันต้องไปข้างหน้าแล้วค่ะต้องเข้มแข็งแล้วเราต้องเดินต่อแล้วอะคะ่ะมีร้องห้อยู่ในตอนคืนเวลาจะนอนแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยนี่ เนี่ยคำถามเนี่ยมันมันมัน,มนเอาเป็นว่ามันมันทำหนูพยายามทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นดีกว่าค่ะ<ม>แต่ก็ยังมีแบบเสียนังตาอยู่เนี่ยแหละเราตอบคำถามนี้แล้วนี่ก็ต้องขยี้ให้เราเสียนังตานๆๆเกิดเรื่องความรู้สึกนดาวท่าโอ้โหตอนเกิดเรื่องใหม่ๆก็อย่างอย่างที่เห็นในรายการนะคะอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปอย่างเงี้ยมันมันก็ค่อนข้างหนักสําหรับเราเพราะว่าเหมือนเราก็คิดว่า มันไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ใช่อย่างเรื่องภาพที่หลุดออกมาเรา,ยาียกาได้เห็นเห็นแล้วคะ่ะก็อย่างที่บอกคะ่ะอย่างเหมือนที่หนูสัมภาษณ์ไปนในรายการเลยนะคะแต่ถามว่าตอนนี้สภาพจิตใจมันเป็นยังไงก็อย่างที่บอกว่ามันต้องไปข้างหน้าแล้วคะ่ะหนูล้มไม่ได้หนูเป็นหัวหน้าครอบครัวหนูมีแม่ต้องดูแลถ้าเกิดหนูลม้มปุ๊บแม่จะอยู่ยังไงลูกยัหญิ่ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนก็คือเพิ่งเห็นจากวันที่มีการลวอยวันนั้นเลยหรือเปล่า ถ้าเกิดหนูเคยเห็นมาก่อนพี่หนูคงตัดใจได้ง่ายหนูคงไม่ต้องมานั่งเสียใจแล้วก็แบบไม่ต้องมันคงแข้งแข็งเร็วขึ้นมันคงตัดชุบได้เลยอย่างเงี้ยค่ะพี่เคยเห็นพี่หลายๆคนดูไปถึงลูกแล้วก็แพทชั่นของทางค่ะเราได้เห็นมเห็นแล้วค่ะแต่ว่าหนูคิดว่าในส่วนของหนูหนูเป็นเด็กเนาะแล้วคือพ่อแม่ก็เป็นผู้ใหญ่หนูคิดว่าหนูไม่ควรที่จะแบบพูดถึงหรือว่าไปเขาเรียกว่าอะไรอะ คือคือยังไงพ่อแม่ก็คือผู้ใหญ่ะคะ่ะหนูคิดว่าหนูเป็นเด็กหนูไม่ควรออกความคิดเห็นแล้วก็คือยังไงหนูก็ยังเคารพพ่อและแม่แล้วก็พี่ชายพี่ตามอยู่เสมอแต่มันค่อนข้างเหมือนเขาจะดึงมาถึงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะพบกัเราเยอะั้ยคะสิ่งที่อ่านไป ก็อย่างที่บอกว่าหนูหนูหนูขอเป็นว่าหนูไม่ออกความคิดเห็นเรื่องนี้ดีกว่าเพราะว่ายังไงผู้ใหญ่อะค่ะพ่อแม่คือคือเหมือนพระในบ้านเหมือนคนที่อยู่ที่สูงอะเราหนูว่าอย่าดึงเขาลงมาเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงๆมันเป็นเรื่องของหนูกับพี่ตามสองคนตอนที่เคยไม่มีโอกาสเจอกันพ่อคุณแม่ต้องโอเคกับทางเราที่ผ่านมาที่ผ่านมาก็ดีค่ะดีแต่ว่ามันมีคนมาแฉด้วยเนาะที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ ต่างๆอ๋อไม่จริงเลยอะค่ะพี่แล้วหนูคิดว่ามันข่าวมันเลทเทปไปไกลแล้วอะค่ะกลับมานี่กลับมาหาหนูนี่มาอยู่ตรงนี้ตอนที่เราอ่านมันก็ตกใจอะค่ะก็แรงค่ะก็ตกใจมันดูเตัวคนเข้าใจผิดไหมว่าเออมันเป็นเป็นการนี้เป็นเรื่งามลืหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หนูเชื่อว่าคนสมัยนี้ค่ะแยกแยะได้แล้วก็คนคนเก่งขึ้นหนูหนูเชื่อว่าคนจะเข้าใจว่าอะไรจริงไม่จริงรู้สึกเป็นมีใครสร้างเรื่องว่าดิสเครดิตเรา ไม่เป็นไรค่ะก็ความจริงเป็นอะไรเราก็รู้อยู่กับเรื่องคือที่สามค่ะทนั้นที่แบบระแคะระคายก็คิดว่าเป็นคนนี้จริงๆนะตามที่ข่าวออกมาเป็นคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตอบไปหลายครั้งแล้วไม่พูดถึงอืไม่ไม่ไม่อยากพูดถึงคนอื่นค่ะเป็นเป็นเรื่องของหนูกับพี่ตามดีกว่าแต่ตอนนี้คือหนิงกับพี่ตามเนีก็ยังไม่ได้คุยหรือว่าเคลียร์อะไรกันเลยใช่ไหมยังไม่ได้คุยค่ะทางทางเราพร้อมที่อยากจะมาเคลียร์กันนะอยากคุยมาคุย จริงๆตอนนี้จะเคลียหรือไม่เคลียก็หนูหนูให้เป็นหน้าที่ของเขาลวกันให้เป็นความสมัครใจของเขาลวกันเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกค่ะหนูหนูต้องหนูต้องลุกขึ้นและเข้มแข็งให้ได้แล้วเพราะว่าอย่างที่เห็นไม่ใช่แค่เราเพื่อนเราพี่พี่เพื่อนเพื่อนและคนรอบข้างแม้แต่คนที่เขาให้กําลังใจเราอะค่ะหนูเห็นหนูอ่านนะแล้วคือทุกคนก็บอกว่าคือหญิงต้องลุกขึ้นได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เห็นด้วยกับ ตรงนั้นที่ทุกคนส่งกําลังใจมาทุกคนให้กําลังใจมาเงคะว่าเราเราควรที่จะลุกขึ้นเข้มแข็งได้แล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะมาอธิบายให้เราฟังถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเราจะเปิดโอกาสให้เขาอธิบายกับเรื่องถูกไหมคะให้เป็นสิทธิ์ของพี่เขาเลยคะ่ะถ้าเกิดอยากจะอธิบายจริงๆถ้ามันมีโอกาสได้คุยกันก็ยินดีคะ่ะหวังในตัวพี่ทุนตามนะคะแบบรักกันอยู่ดีดเนาะมาถึงจุกกนนดนี้ได้ยังไงอืหนูว่าเรื่องแบบเนี้ยมันมันมันคาดไม่ถึงละค่ะคือ คนเราอะ่ะมันมันหนูคิดว่าคนเราทุกคนนะไม่ใช่ไม่ใช่แค่หนูหรือว่าใครมันมันมันสามารถเปลี่ยนได้คือเราเราไม่ไม่อยากใช้คำว่าผิดหวังหรอกเอาเอาเป็นว่าหนูก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นดีกว่าเราเราต้องยอมรับณนะสถานการณ์ตอนนี้เนาะว่ามันเกิดขึ้นแล้วเราจะมีวิธีรับมือ,อยังไงให้เราเข้มแข็งขึง้นในอนาคตถ้าเกิดต้องกลับมาร่วมงานกันหรือว่าจะมีการเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นพี่กัน ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะแต่ถามว่าโกรธเกลียดไหมไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดก็ยังยินดีเสมอถ้าเกิดถ้ามันมีโอกาสได้เจอกันอย่างทางฝั่งตรงตาเป็นเขาเหมือนมีแนวโน้มว่าอจจะบวชอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงปาคะคะแนวโน้มจริงๆหนูเคยคุยกับพี่ตามเรื่องนี้ไว้นะแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าอะไรคือเป็นคนทาบุญเหมือนกันก็เลยสนับสนุนเรื่องนี้มากถ้าเกิดเขาอยากจะบวชอีกครั้งหนึ่งก็อนุโมทนาสาธุค่ะเขาเคยพูดไหมคะว่าเขาอยากบวชอีกรอบแต่ตอนที่ตอนที่ยังคบกันอยู่อะค่ะเคยค่ะ เคยแล้วก็ยินดีแล้วก็แบบเออโอเคสาธุนะถ้าเกิดเป็นเรื่องนี้เราเราเราสนุกสนุกมากเราได้เห็นผลไหคะว่าตอนนั้นเนี่ยจะบวชอีกรอบาารออเพราะอะไรเอาเห็นผลตอนนั้นเหรอเหมือนเหมือนแบบเขาเคยพูดให้ฟังว่าเออเมื่อก่อนที่จะมีครอบครัวเนี่ยก็อยากจะบวชอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยะค่ะอคตอนนั้นนะแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้ค่ะรือว่าควาครั้งนี้มันเจ็บหนัที่สุดเลยถ้าถามหญิงมันก็เจ็บสุดในชีวิตแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเหมือนเราค่อนข้างแบบมั่นใจแล้วเราก็คิดว่า คนนี้แหละที่เราจะแบบจะอยู่ด้วยจะอะไรเงี้ยแต่เมื่อผลมันออกมาอย่างนี้เราก็ต้องยอมรับอะค่ะมันทําให้เรากลัวหรือขยะดื่อมความรักไม่ได้อยู่ไม่กลัวค่ะอย่างที่หญิงบอกว่าความรักมันคือสิ่งที่สวยงามแต่ว่าสิ่งที่เราต้องดูให้มันแบบแน่แนแนๆนชัดๆจริงๆก็คือจิตใจคนอะไรเงี้ยไม่ได้ว่าใครไม,ไม่ไม่ได้ว่าใครนะคะแต่หมายถึงว่า เราก็อาจจะต้องกลับมาดูจิตใจเราเองก่อนตอนนี้ก่อนที่จะรักใครอีกครั้งหนึ่งมันจะต้องอม,มั่นใจแน่ๆแ,แล้วว่าเอออันนี้แหละคือคือ,ค,อความรักที่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะเราจะกลับไปย้อนคิดต้องไหมคว่าช่วงระหว่างที่คบกันมันเกิดข้อผิดพลาดตรงไหนทําไมถึงได้แบบมีแบบรอยร้าวอะไรเกิดขึน้นระหว่าง ก็จริงๆระหว่างทางค่ะความสัมพันธ์ของคนสองคนนะพี่มันไม่มีมันไม่มีใครถูกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็ไม่มีใครผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างมันอย่างละห้าสิบห้าสิบอย่างที่หนูเคยบอกไปค่ะหนูก็อาจจะมีข้อผิดพลาดพี่ตามก็อาจจะมีข้อผิดพลาดแต่ว่าเมื่อมันมาถึงตรงเนี้ค่ะเออมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องยอมรับแล้วก็เอาเป็นว่าครั้งหน้าเราก็จะได้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นทั้งหนูเองและพี่ตามค่ะคนวันนี้เราเองค่อนข้างเข้มแข็งขึ้นเยอะต้องเข้มแข็งค่ะอย่างที่บอกว่า อย่างที่ออกรายการไปครั้งที่แล้วอะแล้วคือเรากลับไปแล้วเราเห็นแม่เหมือนแบบแม่โทรมาเงี้ยเราก็รู้สึกว่ากลับไปดูตัวเองว่าโอ้โหไม่ได้เลยจริงขนาดเรากลับไปดูตัวเองตอนนั้นแล้วเรายังรู้สึกว่าโหมันสภาพมันแย่มากค่ะแล้วคือแม่เราจะขนาดไหนแล้วเรามีกันอยู่แค่สองคนเพราะว่าคุณพ่อเกษียไปแล้วเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องเป็นเสาหลักให้แม่หนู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 อ่อนแอได้แต่ว่ามันจะนานไม่ได้อะค่ะเพราะคนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือแม่เรา โดนโจตีหนักพอสมควรเป็นห่วงหรือว่าอยากจะยังไงาก็คือส่วนนี้คือเอาจริงๆเรื่องที่โดนโจมตีหนูไม่สามารถจะแบบไปออกความคิดเห็นได้ค่ะเพราะว่าหนูเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองมีความคิดของตัวเองเราไม่สามารถห้ามใครได้เอาเป็นว่าหนูหนูไม่ออกความคิดเห็นก่อนค่ะอย่างเรื่องถ้าเกิดมีภาพลุดหรืออะไรออกมาเนี่ยเราจะตั้งรับแับสิ่งที่อาจจะ ออกมาเรื่อยๆอีกยังไงอะไรนะคะมันจะมีมมีอะไรหลุดออกมาอีกอะไรเงี้ยเป็นการแฉอะไรมันต้องมีอะไรหนักกว่านี้ก็แลคะหนูว่าเท่านี้มันหนักแล้วนะหนักแล้วหนักแล้วก็ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าต้องทาให้ตัวเองเข้มแข็งที่สุดแล้วหนูก็จริงๆอ่ะวันนี้ก็คิดเหมือนการโทรปรึกษาเพราะว่าเหมือนอีเวนต์เพิ่งติดต่อมาแล้วก็คิดว่าเอ๊ะเราจะจะมาออกไหมอะไรเงี้ยเอาไงดีแกอะไรเงี้ย ปุ๊กก็บอกว่าถ้าเกิดยังไม่เข้มแข็งอย่ากออกมาแต่ว่าหนูมีแค่2องใช้ที่หนูต้องเลือกก็คือ1ห,หนูนั่งเสียใจยอยู่ที่บ้านแล้วไม่ได้อะไรขึ้นมากับ 2. หนูออกมาทํางานเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูมีแม่ที่ต้องดูแลสู้หนูออกมาทํางานหาเงินแล้วก็ดูแลแม่ดีกว่าไหมน่าจะดีกว่าแล้วก็ต้องเข้มแข็งขึ้นแล้วก็เลยเลือกว่าโอเควันนี้เราจะมาแล้วเราก็จะเข้มแข็งขึ้นแล้วเราก็บอกพี่พี่ว่าอย่าทำหนูแรงน,นะเพราะหนูก็ยังมีสัญญากับตัวเองไหมคะว่าจะไม่ร้องให้อีก พยายามดีกว่าค่ะไม่อยากใช้คาว่าสัญญาถ้าเกิดมันทำไม่ได้มันก็เหมือนผิดสัญญา<ม>ใช้คาว่าพยายามกับตัวเองว่าต่อจากเนี้เราต้องเข้มแข็งมากๆขอบคุณกําลังใจส่วนไหนบ้างไหมครับเพราะว่าต้มท้นหมนกันเลยขอบคุณกําลังใจทุกๆกําลังใจค่ะคือจริงๆอ่ะ หญิงได้อ่านหมดแล้วบางครั้งอ่ะเราก็ไม่ได้มีสติบางครั้งสติเราก็แบบหายไปแต่ว่าทุกกําลังใจที่ให้เข้ามามันไม่ใช่เป็นแค่กําลังใจบางคนมีให้ข้อคิดให้คําแนะนำอ้ยพี่ผ่านมาแล้วอย่างนี้อย่างนี้คือเราอ่านแล้วเราก็ได้สติมากขึ้นขอบคุณมากจริงๆค่ะที่ที่แบบให้กําลังใจกันเยอะมากๆหนูอ่านหนูเห็นแล้วก็มันทําให้หนูมีพลังมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปดูก่อนนะ thank uh you -huh.